เราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิ
มาดูรีวิ
ว
ว วันนี้จะมาแนะนำรีวิวซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ที่ฉายทาง Youku อ่าชื่อเรื่องหวนชะตารักนะคะ หรือว่า JunJiuLing อ่าก็คือ JunJiuLing ก็เป็นชื่อของนางเอกนั่นเอง
จ้ะ
เรื่องนี้นะคะนักแสดงหลักก็คือ
เผิงเสี่ยวหรัน
ใช่แล้ว
รู้จักกันดีจากซีรีส์เรื่องตงกงตำหนักบูรพา
อื
My Princess เศร้าชิบหายไวป่วงเลยเรื่องนั้น
ม จ้ะเรื่องนั้นเนี่ยลำไส้มีกี่ขดตับไตมีกี่อันพังกระจุยกระจายหมดนะคะ
อืม
เล่นคู่กับจินฮั่นนะ
คนนี้ก็โด่งดังเหมือนกันนะทุกคน
อืมเรื่องนี้นี่นะคะทำมาจากนิยายในชื่อเรื่องเดียวกันนะไปหาอ่านได้นะคะ ชื่อเรื่องหวนชะตารักนั่นเอง ผู้กำกับก็คือคนที่กำกับเรื่องฝูเหยาอ่าเรื่องนั้นก็ดังระเบิดระเบ้อเหมือนกันนะคะ
อืม รับประกันความดังถึงสามเด้งเลยนะพระเอกนางเอกและผู้กำกับเอาเราไปที่เรื่องย่อกันทุกคน
เรื่องนี้มีทั้งหมด สี่สิบ ตอนนะคะทุกคน เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคสุดเข้มข้น เล่าเรื่องราวชะตาชีวิตที่พลิกผันขององค์หญิงฉู่จิ่วหลิง ผู้ซึ่งงดงามทั้งรูปโฉมฉลาดหลักแหลม แล้วก็มีความคิดลุ่มลึกแล้วก็นิสัยเด็ดเดี่ยวนะ วันหนึ่งเนี่ยองค์หญิงก็ได้รู้ความจริงว่าฉู่ร่าง ท่านอาของตัวเองหรือว่าน้องชายของพ่อจักรพรรดิพระองค์ใหม่เนี่ยได้สังหารพ่อของตัวเองเพื่อแย่งชิงบัลลังก์องค์หญิงจิวหลิงก็เลยตัดสินใจลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ในงานวันสมรสพระราชทาน ด้วยความฉลาดของนางที่คิดเอาไว้แล้วว่า ถึงจะทำไม่สำเร็จแต่ก็ยังช่วยยื้อเวลาชีวิตให้กับพี่สาวแล้วก็น้องชายของนาง ซึ่งเป็นเหมือนหนามยอกอกของท่านอาของนาง แต่ก็ไม่สำเร็จก่อนตายหมอเทวดาจุนอิงเหวินผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ของนางกับลูกสาวจุนเจินเจินเนี่ยได้เข้ามาช่วยชีวิตของนางไว้ จุนเจินเจินยอมตายในกองเพลิงทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าองค์หญิงจิวหลิงเนี่ยตายไปแล้วแต่ว่านางตัวจริงอ่ะได้อาจารย์หมอเทวดาเปลี่ยนรูปโฉมและเสี่ยงให้กลายเป็นลูกสาวของหมอเทวดาจินเจินเจินแทนแต่ว่าหมอเทวดาก็กลับมาตายนะทุกคน ฝากภาระสุดท้ายเอาไว้ให้จัดการ โดยให้จิวหลิงนางเอกของเราเดินทางไปเจ๋อโจวเพื่อสืบเรื่องของจักรพรรดิที่ร่วมมือกันก่อกบฏสังหารพ่อของนาง แล้วก็บอกให้นางไปพึ่งพาอาศัยตระกูลฟางตระกูลท่านยายของเจินเจิน พร้อมกับสืบหาเรื่องราวการแย่งชิงอำนาจของราชวงศ์เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้แก่ครอบครัวไปด้วย ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ทุกคน โชคชะตาได้พาจิวหลิงเข้าไปพัวพันในความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับชายหนุ่มจากสี่ตระกูลเลยนะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ มีพระเอกหนึ่งพระรองสามให้เราเลือกลงเรือกันได้เลยนะ ชายหนุ่มสี่คนเนี่ยนะ มีความสัมพันธ์ก็คือมั่นกับนางเอกหนึ่งแต่งงานไปแล้วสองแล้วก็รักแรกพบไปอีกหนึ่งอ่ะ พระเอกเนี่ยนะคะคือจูจ้านรับบทโดยจินฮั่นเป็นทายาทแห่งจวนเฉิงกัวกงซึ่งก็เป็นเพื่อนเล่นกับนางเอกแล้วก็แอบรักนางเอกมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยนะแยกจากกันไปแปดปีเพราะว่าจูจ้านก็ต้องไปปกป้องชายแดนร่วมกับผู้เป็นพ่อตั้งแต่เด็กแล้วก็เติบโตมาเป็นแม่ทัพผู้เก่งกาจที่สำคัญมีความตลกโบ๊ะบะขั้นสุดเรียกได้ว่าเป็นพระเอกทรงโจรก็ว่าได้นะคะทุกคนพระเอกเนี่ยได้เข้ามาพัวพันกับนางเอกเพราะว่าอยากจะสืบถามข่าวคราวขององค์หญิงจิวหลิงรักแรกพบของตัวเองแล้วเขาก็รู้สึกอยู่เสมอว่าเจินเจินเนี่ยเหมือนกับนางอันเป็นที่รักของเขานะส่วนพระรองอ่าชายหนุ่มคนที่สองก็คือลู่อินฉีรับบทโดยตู้ย่าเฟยนะคนนี้คือเป็นเจ้าบ่าวคนแรกของนางเอกเป็นคนยินชาแล้วก็จริงจังแล้วก็แอบรักนางเอกมาอย่างลึกซึ้งและยาวนานเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยลู่อินฉีเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษของจักรพรรดิฉู่ร่างแล้วก็พยายามจะช่วยเหลือปกป้องนางเอกแบบเงียบๆหลังจากนางเอกตายไปก็ไปพยายามปกป้องพี่สาวแล้วก็น้องชายที่เหลือของนางเอกต่ออีกต่างหาก คนที่สามคือคุณชายนิ่งอินเจ้ารับบทโดยหวังโยโซ่เป็นบัณฑิตหนุ่มอนาคตไกลผู้รอบรู้แล้วก็มากความสามารถจริงๆแล้วคนนี้นะเขาเป็นคู่มั่นของจวินเจินเจินตั้งแต่สมัยเด็กๆแต่เนื่องจากว่าทางบ้านเนี่ยไม่พอใจนางเอกก็เลยใช้ความฉลาดแลกเปลี่ยนสัญญามั่นกับเงินนะแต่คุณชายไม่รู้เรื่องด้วยวันหนึ่งคุณชายกลับบ้านมาก็เพิ่งรู้ว่าหญิงสาวที่ตัวเองถูกตาต้องใจเนี่ยจริงๆแล้วก็คือคนที่ตัวเองมีสัญญาแต่งงานด้วยแต่ว่ามันถูกยกเลิกไปแล้วไงส่วนคนที่สี่คือฟางเฉิงอุ๋ยเนี่ยนะคะรับบทโดยโจจ้านเป็นทายาทเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลฟางแล้วก็เป็นญาติผู้น้องของจินเจินเจินด้วยนะแต่ว่าเขาเนี่ยมีร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าถูกวางยาพิษ สุดท้ายจับพลัดจับผลูเนี่ยหายเพราะว่าได้วิชาแพทย์ของจิวหลิงเพราะว่านางเอกก็คือเรียนมากับอาจารย์หมอเทวดาไงแล้วก็ได้แต่งงานกับนางเอกเพราะว่านางอยากจะช่วยรักษาอาการป่วยให้เรื่องราวก็ดำเนินไปว่าเกิดโรคระบาดที่ทำให้ราษฎรล้มตายจำนวนมากนางเอกก็ได้ใช้วิชาแพทย์ของตนช่วยเหลือชีวิตผู้คนไปพร้อมๆกับการแก้แค้นจักรพรรดิองค์ปัจจุบันผู้ที่ทำลายชีวิตเธอเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกสนานน่าติดตามมากนะคะทุกคนดำเนินเรื่องไวมากเป็นแนวแก้แค้นชิงไหวชิงพริบทั้งการที่นางเอกจะต้องพยายามอยู่ให้รอดในจวนตระกูลฟางแล้วก็ยังต้องคอยตามหาเรื่องราวเบาะแสการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักบวกกับรักสามสี่ห้าเศร้าใครที่มองหาซีรีส์ละครพีเรียดจีนโบราณที่นางเอกสวยฉลาดทันคนนะถึงพระเอกจะโบ๊ะบะมาแค่ไหนนะคะนางเอกเรารู้ทันหมดทุกมุกนะรวมทั้งพระเอกนางเอกเนี่ยไม่งี่เง่านะฉลาดทั้งคู่แล้วก็พระรองงานดีก็ขอแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ
ขายขำด้วยนะ มีความขายขำมาก
อืมใช
ดูแล้วคลายเครียดดีอะเรื่องเนี้ย
่ อืม ทั้งลุ้นทั้งคลายเครียดนะฉายทาง Youku นะทุกคนไปดูกันได้ค่ะ